กระทรวงสาธารณสุขก็ได้วางสามแนวทางเพื่อช่วยให้ประชาชน
วันนี้เพิ่มขึ้น แปดพันหกร้อยแปดสิบ
หลายจังหวัดค่ะมีการล็อกดาวน์เข้มข้น
การจัดยิ่งหลังจากมีวิกฤตโควิดสิบเก้า
ภาพของ robot ที่ถูกนำมาใช้ในวงการการ
เข้ามา
มนุษย์ไม่สามารถ
ศึกษา
การเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่เรียก
ควบคุม เอไอได้
disruption คือการเปลี่ยนแปลงที่โลกนี้ไม่เคยรู้มาก่อน
จากแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ส่งผลต่อทั่วโลกและประเทศไทยเมื่อเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า หลังสถานการณ์คลี่คลายจุดเปลี่ยนสำคัญในมิติที่หลากหลายทำให้เราต้องตระหนักถึงวิธีคิดและระเบียบแบบเดิมในโลกปัจจุบันอาจไม่ตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ทันยุค Disruption กับโลกของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวได้ให้ความสำคัญกับแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ยี่สิบ ปี และเพื่อมุ่งการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสู่สากลจึงต้องการปฏิรูปในสามเรื่องอย่างมีส่วนร่วมไปด้วยกันดังนี้ หนึ่ง การปฏิรูปการบริหารการออกแบบระบบโครงสร้างและการบริหารจัดการหน่วยงานอย่างเป็นระบบเชื่อมโยงกัน อีกทั้งขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาในลักษณะแพลตฟอร์มความร่วมมืออย่างมีเป้าหมายร่วมกัน สอง การปฏิรูปกฎหมายที่มีหลายฉบับให้เชื่อมโยงสอดคล้องกันโดยเฉพาะการผลักดันกฎหมายจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาที่มุ่งเน้นการผลิตกำลังคนระดับสูงเฉพาะทางและพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ สาม การปฏิรูปงบประมาณให้มีการจัดสรรงบประมาณได้อย่างเหมาะสมเป็นการวางรากฐานขับเคลื่อนประเทศสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วโดยเฉพาะการจัดสรรงบประมาณตามกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาทั้งห้ากลุ่มเพื่อพัฒนาความเป็นเลิศและผลิตกำลังคนระดับสูงเฉพาะทางตามความต้องการของประเทศและความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาแต่ละแห่ง ในฐานะที่มหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่สร้างสรรค์องค์ความรู้นวัตกรรมและผลิตกำลังคนที่มีคุณภาพที่ชี้นำด้วยหลักวิชาการจึงเป็นกลไกหนึ่งที่สำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศในหลากหลายมิติทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้บริบทของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกประเทศจำเป็นต้องปรับตัวให้สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสมและบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยปัจจุบันการจัดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษา พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายเพื่อการจัดสรรงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายของประเทศโดยมหาวิทยาลัยกลุ่มที่สามการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนอื่นเป็นหนึ่งในเป้าหมายของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอว ที่พร้อมสนับสนุนสู่การพลิกโฉมด้านพัฒนาระบบบริหารการเงิน งบประมาณและการหารายได้อื่นๆ อย่างไร้ข้อจำกัด โดยมีสถาบันการศึกษาในกลุ่มที่ สาม รวม สาม รูปแบบ คือ สถาบันการศึกษาของรัฐ สถาบันการศึกษาในกำกับของรัฐ และสถาบันการศึกษาในระบบเอกชน รวมจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบแปด แห่ง การพลิกโฉมด้านการเงินและงบประมาณนั้น มีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาความท้าทายใหม่ในอนาคตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ อาทิ แนวโน้มการลดลงของผู้เข้ารับการศึกษา ค่านิยมทางด้านการศึกษาของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป การเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย หรือการเรียนรู้ของกลุ่มคนทุกช่วงวัยที่ไม่ได้หวังปริญญา ในมิติการแข่งขันนั้นยังครอบคลุมไปถึงการเพิ่มขีดความสามารถ สมรรถนะการพัฒนารายได้อื่น จากการบริการวิชาการ การให้เอกชนร่วมลงทุน และการพัฒนารายได้อื่นที่แตกต่างไป จากอดีตของมหาวิทยาลัยกลุ่มที่ สาม ที่มีความจำกัดด้านกฎหมาย และระเบียบบางประการ อันส่งผลต่อการบริหารจัดการที่ไม่ตอบโจทย์โลกปัจจุบัน ทั้งนี้ สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสปอว และมหาวิทยาลัยบูรพา ได้เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าวข้างต้น จึงได้ตกลงทำบันทึกความเข้าใจร่วมมือ โครงการพัฒนาระบบบริหารการเงินและแนวทางการเพิ่มรายได้ กลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่น หรือชุมชนอื่น กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว พร้อมรับฟังทุกปัญหา ผลักดันทุกนโยบาย สร้างความเปลี่ยนแปลง เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้น และเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีกว่าเดิม
อว ฟอ ออล อว ฟอ เอฟรีวัน